โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูแนวทางการแก้ล็อก Gmail ตัว Samsung J ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบการแก้ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราจะแก้ผ่านโปรแกรมแบบคลิกเดียวกันนะครับ ตัวนี้มันเป็น Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง Android เจ็ดจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องเท้าความก่อนนะครับ ว่าการที่จะปลด Android เจ็ดจุดหนึ่ง นะมันถ้าจะเล่นบั๊กมือถามว่าทำได้ไหมปลดได้นะครับ แต่มันจะยาวและมันจะยุ่งยาก เพราะว่าการที่จะปลด Android เจ็ดจุดหนึ่ง นะ คือปลายทางอย่างไงคุณก็ต้องมาเสียบคอมเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะต้องไปโหลดตัวโปรแกรม เอฟ อาร์ พี Bypass Android เจ็ด เจ็ดจุดศูนย์ มานะครับ แล้วก็เปิด เอ ดี บี แล้วก็สั่ง Reset ผ่านคอมเหมือนเดิม หรืออีกวิธีก็คือ Flash Combit เข้าไปนะครับ แล้วก็ Flash ROM ศูนย์ตาม แค่นั้นก็หลุดเหมือนกันนะครับ หรือจะไปใช้บั๊ก Launcher ถ้าปา Launcher ก็จะยาวไปยาวเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาปลดผ่านคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆกันนะครับ เจ ห้า รุ่นนี้เป็น Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เช็คมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการดูเวอร์ชัน Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ แต่โดยรวมแล้วเราดูที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ Recovery นะครับผมเป็นเวอร์ชัน Android ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้า Android สังเกตง่ายนะครับ Android หก Android แปด Android เก้า จะปลดเมลง่ายนะครับ Android สิบ สิบเอ็ด ปลดง่ายพวกนี้ แต่ถ้าเป็น Android เจ็ดจุดศูนย์ ก็แนะนำแฟลชจบกว่านะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาไปหน้าหลักนะครับ ไปหน้าติดเมล รูปแบบการปลดนะครับ ก็จะปลดผ่านออนไลน์นะครับ ก็คือตัวเครื่องไม่ได้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ตัวเครื่องอยู่อีกฝั่งนึงอยู่อยู่คนละจังหวัดกับผมนะครับ เครื่องที่ติดล็อกไม่ได้อยู่กับผม องค์ประกอบในการปลดออนไลน์นะครับ ฝั่งที่จะปลดออนไลน์ได้คือจะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี All in One ก็ได้ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ที่เป็น Windows เจ็ด ขึ้นไป Windows เจ็ด ขึ้นไป หมายความว่า Windows เจ็ด ธรรมดา Windows แปดจุดหนึ่ง Windows สิบ ได้ครับ สิบเอ็ด ได้นะครับ ทีนี้คอมฝั่งนู้นก็ต้องมีมือถือที่ติดล็อก มีมือถือที่ติดล็อก แล้วก็สาย ยู เอส บี สักเส้นสองเส้นนะครับ เผื่อไว้ เพราะว่าเมื่อคืนก็แฟลชไปเครื่องหนึ่งเจอสาย ยู เอส บี ไม่ดี มีเส้นเดียวด้วยนะครับ เขาไม่ได้สำรองไว้ก็ไม่ผ่านกันนะครับ เคสนั้นก็ไม่ผ่านเป็นที่สายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแฟลชก็เตรียมสายเผื่อไว้ด้วยสักเส้นสองเส้นนะครับ สายเยอะๆยิ่งดีบางที โอเคครับ ทีนี้คอมฝั่งนู้นก็ต้องมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ UltraViewer มันจะเป็นโปรแกรมรีโมทนะครับ ที่ผมจะสามารถเข้าไปคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลได้นะครับ ตัวนี้ มันไม่ มัน ตัวนี้ยังไม่ใช่โปรแกรมปลดนะครับ มันเป็นเพียงแค่โปรแกรมที่ผมจะวิวเข้าไปเซตโปรแกรมปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โปรแกรมตัวนี้ UltraViewer ฟรีนะครับตัวนี้ มันสามารถไปคุมคอมพิวเตอร์ไปเซตโปรแกรมแก้ปัญหาโปรแกรมระยะไกลได้นะครับ โอเค คอมฝั่งนู้นเขาก็จะส่งเลขตัวนี้มาครับ ส่งส่ง ยู ไอ ดี กับ password มาให้ผมนะครับ ของอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจะส่งมาแบบนี้นะครับในแชท นี่ครับเป็นเลขอย่างนี้ สองเจ็ด
ครับโอเคครับ
สองเจ็ด เก้าสี่เจ็ด
ฮัลโหล
สาม เอ่อ ผมก็จะเอามาก่อนนะครับ <laughs> นะไปดูหน้าติดเมลของพี่แกกัน ครับพี่นี่นะครับตัวเครื่องติดเมลเสียบสายเข้าไปได้เลยครับพี่ หน้านี้นะครับก็คือมันจะเป็น Gmail ก่อนเราล้างเครื่องนะครับ Gmail ใน Play Store ก่อนเราล้างเครื่องนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีปุ่ม skip หรือปุ่มข้ามหรือปุ่ม create create คือสร้างใหม่นะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องตีเป็นเครื่องติดล็อค Gmail นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับเขาก็จะส่งเลขตัวนี้ให้ผมผมก็จะเอามากรอก
ฮัลโหล
ครับพี่สักครู่นะครับ ผมก็จะมากรอกพอกรอกไปปุ๊บก็จะวิวเข้าไปเป็นคอมอีกตัวหนึ่งเป็นคอมอย่างนี้นะครับ คอมอีกหนึ่งตัวที่ผมเซตโปรแกรมเซตอะไรไว้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น ยู เอ็ม ที Multitool จี เอส เอ็ม นะครับเวอร์ชันนี้ ห้าจุดสี่ นะครับ ผมก็จะปรับไปที่ Samsung นะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะง่ายนะครับหรือถ้าใครมีก็ใช้ Octopus ได้นะครับ เดี๋ยวกดผิดต้องกดตัวนี้ครับ Alternate Flash แล้วก็ปรับไปที่ Tool เอฟ อาร์ พี ครับกด Replace Port อ่า Replace Port หนึ่งรอบอ๋อยังไม่เสียบสายพี่ครับต่อสายได้เลยครับ
เสียบเคาะเสียบไปเลยเหรอ
ใช่ครับเสียบหน้าติดเมลได้เลย ตัวนี้พวกโปรแกรมอะไรเราก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโปรแกรมก็ทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าโปรแกรมให้ดูอีกรอบหนึ่งปิดโปรแกรมลงก่อนพอดีว่าเซตโปรแกรมไว้ ใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ Ultimate Multi Tool จี เอส เอ็ม นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทวนด้วย อันนี้ก็จะเป็นจอคอมอีกฝั่งนะครับถามว่าทำไมผมถึงพูดเยอะจังเพราะมีบางท่านนะครับที่มา อาจจะมารับชมช่องผมใหม่นะครับ เขาก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าระบบปลดออนไลน์คืออะไรเราก็จะต้องอธิบายทุกคลิปนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ติดตามเป็นประจำอยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่าระบบปลดออนไลน์เป็นประมาณไหนโอเคเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ Ultimate Multi Tool จี เอส เอ็ม รอมันโหลดสี่วิครับแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด Accept นะครับมันจะเข้าโปรแกรมได้ กล้องเบลอร์กล้องเบลอ โอเคครับพอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับปรับติ๊กไปที่ Samsung ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ Alternate Fashion นะครับ ปรับไปที่ Tool เอฟ อาร์ พี นะครับ Replace Port หนึ่งรอบนะครับมันก็จะเจอเป็นพอร์ตตัวนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้มากดครับ Reset เอฟ อาร์ พี Reset นะครับ New Mata แล้วก็กด Reset เอฟ อาร์ พี ครับอ๋อกล้องไม่โฟกัสช็อตสำคัญด้วยอ๋อ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ครับโอเคครับแล้วก็รอนะครับรอดู ตัวโปรแกรมนะครับก็จะบังคับตัวเครื่องนะครับเข้าไปโหมดแฟลชอัตโนมัตินะครับดูเข้าหน้าฟ้าอัตโนมัติเลย แล้วก็จะยิงคำสั่งบางอย่างนะครับลงไปเพื่อให้ลบ เอฟ อาร์ พี ลบ Gmail นั่นเองนะครับ รอนะครับ ช้าหน่อยแต่ถ้าใช้แบบนี้นะมันจะโหลดช้านะครับ แต่มันจะเด้งไป pop-up หน้าหลักเลยหลังโปรแกรมผ่านนะครับ อย่างที่ผมบอกมันปลดได้หลายวิธีหลักๆเลยนะ มันจะมี มันมีถึงห้าวิธีเลยนะท่านผู้ชม แต่ผมเลือกนำเสนอเป็นวิธีนี้เพราะว่า ขั้นตอนวิธีนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายสำหรับผม แล้วก็ save ต้นทุนทั้งฝั่งที่เขามาปลด แล้วก็ฝั่งที่ผมทำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีกี่วิธี มีห้าวิธีแล้วมีวิธีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ตัวเครื่องก็จะ reboot เองอัตโนมัติไปที่โลโก้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จบขั้นบวนอ่าครับขั้นตอนกระบวนการโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องถ่ายรูปไว้ส่งงานหน่อยนะครับ ไว้โพสลงเพจหน่อย ผมไม่ได้อัพเพจสักทีเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัพเพจกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะอัพเพจทุกวัน เพื่อให้มันมีความเคลื่อนไหวหน่อยนะครับ เพราะว่า เพจผมเหมือนเหมือนเพจร้างเลยนะครับ แต่รับงานตลอดนะท่านผู้ชมมีงานทุกวันนะครับ แต่ไม่ได้อัพ อ่ะตัวเครื่องก็มาบูตสาผมสักครู่ครับ อ่ะทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะผมจะว่า อ๋อ ถ้าผมไม่ได้อัพเพจเนี่ยแสดงว่าผมทำ YouTube แต่ถ้าผมอัพเพจเนี่ยเวลามันก็น้อยนะครับ แต่ละวัน แต่ถ้าผมอัพเพจคลิปใน YouTube อาจจะได้ลงน้อยลงนะครับ เช่น สองวันหนึ่งคลิป หรือว่าอาจจะอาทิตย์หนึ่งสองคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ณวันนี้นะเราอัพ YouTube ทุกวันทุกวันอยู่นะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาอัพเพจเท่าไหร่ เพราะว่าตัดตัดหนึ่งคลิปใช้เวลาในการ render ตัดคลิปหรือว่าอะไร ต่อหนึ่งคลิปก่อนลง YouTube ครับ พร้อมอัพติดแท็กตั้งชื่อคลิปทำปกครับ มันค่อนข้างใช้เวลานานต่อหนึ่งคลิปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมอัพคลิปถี่มาก อันนี้ไม่เกี่ยวกันมันเป็นไฮสูตรไดเวอร์ ปิดลง นะครับ ตัวโปรแกรมพอผมปิดผมถ่ายรูปไว้แล้วผมก็จะปิด ปิดโปรแกรมเลยก็ได้นะครับช็อตนี้เรามาดูข้างล่างกัน หลักๆเลยนะครับ การปลด Gmail Samsung เจ ห้า รุ่นนี้มีอยู่หลักๆเลย สี่ถึงห้า วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือบักมือ บักมือ Android เจ็ด ค่อนข้างยาวนะครับ ก็เราจะต้องเปิด เอ ดี บี ให้ได้นะครับ พอเปิด เอ ดี บี ได้ปุ๊บ ต้องไปใช้คำสั่ง reset เหมือนเดิมครับ reset ผ่านคอมเหมือนเดิม แต่แบบนั้นก็ง่าย มันจะไม่ต้องแฟลช อีกวิธีหนึ่งบักมือก็คือไปใช้ Bulk Launcher แต่ก็จะยาวหน่อย Bulk Launcher ใน Android เจ็ด แล้วก็วิธีที่สองครับคือ Flash Combit กับแฟลชไฟล์เข้าไปครับ สี่ไฟล์ใส่ Home ซี ซี แล้วก็วิธีที่สามคือใช้พวก Magma ครับ Magma ก็ปลดได้คลิกเดียวนะครับ Magma วิธีที่สี่ใช่ไหมครับ วิธีที่สี่คือวิธีที่ผมใช้ใช้ dongle พวก ยู เอ็ม ที Octopus ได้พวกนี้นะครับ ประมาณนี้ หลักๆเลยสี่วิธีนะครับ อันนี้เราก็รอนะครับ เดี๋ยวจะไม่ตัดเลยนะช็อตนี้ก็ปล่อยยาวๆกันเลยนะครับ ปิดไมค์หรือยังอ่าปิดแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปแบบการแก้ออนไลน์นะครับ เครื่องติดล็อกไม่ได้อยู่กับผมนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละจังหวัดกันนะครับ พี่คนนี้น่าจะอยู่ ผมไม่ได้ถามจังหวัดนะครับ น่าจะ เอ่อ ปราจีนหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่แฟลชด้วยกันค่อนข้างบ่อยอยู่ครับกับพี่ คนนี้ ก็ช่วงนี้ก็จะลงแต่งานแฟลชปลดออนไลน์ให้ดูไปก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ฐานผู้ชมจะรับชมคอนเทนต์ประมาณไหนนะครับ ถ้าอยากชมประมาณไหนก็เม้นได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำเป็นทำได้ก็จะหามาให้ชมนะครับ จะทำมาให้ดู ส่วนคลิปเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเราก็ลงให้ดูทุกวันนะครับ มีมีมีเปลี่ยนให้ดูทุกวันนะครับ เป็นแนวทาง guideline เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต มันจะรอนานอย่างนี้นะครับ ข้อเสียของการใช้โปรแกรมแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ขึ้นเหมือนกัน เราก็ไม่ มันก็ย่นเวลา มันก็รวมๆแล้วมันก็เหมือนกับแฟลชคอมบิตแหละ คอมบิตก็ประมาณนี้ครับ รวมโหลดไฟล์ รวม รวมแฟลช รวมอะไรนะครับ แต่โดยรวมแล้วใช้วิธีนี้ง่ายสุด อันนี้ผมก็จะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เนี่ยมันมีเครื่องนี้มาให้ทำท่านผู้ชม เครื่องนี้เป็นการแก้กล้องมัวนะผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ว่ากัน โอเคครับ อันนี้พี่กดติ๊กถูกเลยครับ แล้วก็ตกลง อ๋อ <laughs> ลืมเปิดใหม่ โอเคครับ พี่ พี่ติ๊กถูกเลยครับ แล้วก็ตกลง ติ๊กถูกเลยครับ ตกลง โอเคครับ ถ้าขึ้นตัวนี้ ถ้าท่านไหนมีโปรแกรมก็กดตามได้เลย แล้วก็เราให้ guideline การปลดด้วยนะครับ ว่ามีกี่วิธีในการปลดนะครับ มี สามถึงสี่ วิธีเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องอยู่กับผม ผมก็จะเลือกนำเสนอเป็นรูปแบบการปลดมือก็ได้นะครับ หรือแฟลชคอมบิตที่ทำกันได้ทุกคนนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เราก็รอนะครับ ตัวเครื่องก็กำลังขึ้นว่ากำลังติดตั้งแอปพลิเคชันอยู่นะครับ ลองดูครับพี่ผ่านแล้วครับ กด next เรื่อยๆเลยครับ ข้ามได้ไหมพี่ หน้า Wi-Fi ข้ามไม่ได้เหรอ เน็กเลยครับ อ๋อโอเค ต้องต่อ Wi-Fi ก่อนน้องมั้งพี่ เน็กเลยครับ เน็กได้ไหมพี่
ไม่ไป
Wi-Fi ไม่ต่อเหรอพี่
กำลังเชื่อมต่อเชื่อมต่อแล้ว
โอเค เน็กเลยครับ
มันกดถัดไปมันไม่ไป
รูป Wi-Fi ขึ้นหรือยังพี่
มันมันเขียนว่าเชื่อมต่อแล้วอ่ะ
ถัดไปได้ไหมครับ ย้อนกลับทีนึง กดเริ่มใหม่ครับ ไม่ไปแล้วพี่ นี่ ลองตัดตัดสัญสัญญาณ Wi-Fi ออกดีครับ แล้วต่อใหม่ กดไม่จำหรือว่าลืมก็ได้พี่ ลืมไปเลย ถัดไปได้แล้วครับ รหัสน่าจะผิดเนาะพี่เมื่อกี้ คิดว่านะ
มันมีปัญหาที่เน็ตมันแจ้งมันแจ้งมาให้จ่ายค่าเน็ตยังไม่จ่าย
อ๋อครับ เป็นไปได้ครับ รอครับ จะรอนานหน่อยขั้นตอนนี้
เอ้ผมเอาสายออกได้เลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งก็ได้ครับ เสียไว้ก่อน ถ้าไม่ผ่านผมจะยิง เอ ดี บี ทำให้อีกรอบ แต่ผ่านแล้วแหละครับ ถ้ามาทรงนี้ โอเค ยังติดอยู่ใช่ปะครับ หรือมีสคริปต์ไหมพี่ หรือยังติดอยู่
ติดอยู่แล้วเนี่ย
อ่า โอเค ถ้ายังติดอยู่อย่างนี้นะครับ ยิงคำสั่งนี้เข้าไปนะครับ ปรับเป็น เอฟ อาร์ พี Reset Mode นะครับ แต่ก่อนเราใช้ตัวนี้ New Mata นะครับ ปรับไปตัวนี้แล้วก็กด Reset ครับ อันนี้มันจะยิงในคำสั่ง เอ ดี บี นะครับ
ทำยังไงเอ่ย
ก็คือ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
อ๋อ
มันก็จะขึ้นเป็นพอร์ตแล้วเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตัวโปรแกรมนะครับ บางรุ่นมันอาจจะแฟลชนะครับ เพื่อให้มันเปิดโหมดการแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี ได้นะครับ มันถึงจะยิงคำสั่งตัวนี้ไปได้ โอเคครับ โอเคครับ พี่กดย้อน กดย้อนกลับหนึ่งทีครับ แล้วก็กดถัดไปใหม่ครับ มันจะไปหน้าหลักได้ เห็นปะครับ <laughs> เขาจะไม่ได้กดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องพลิกแพลงกันไปนะครับ ซอฟต์แวร์ เพราะว่าบางรุ่นนะครับ ถ้าเป็น Android หก เจ ห้า นะมันจะเข้าหน้าหลักเลย แต่ถ้าเป็น
อ่ะมันมาแล้วเหรอ
แต่ถ้าเป็น Android เจ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับ มันต้องพลิกแพลงกันไป อันนี้เราก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางการแก้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจนจบนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวรอดูให้จบก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่มให้สร้างให้ข้ามอะไรต่างๆเยอะ
โอเคมันให้สร้างบัญชีแล้ว
โอเคครับ ก็ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ
ฮัลโหล
อ่า ครับผม
มันให้สร้างบัญชีแล้ว
ครับ สร้างได้เลยครับพี่